นี่มากับ อุปกรณ์อะไรครับนายเอล
วันนี้เราจะมาตกสปิว แต่ว่าจะเป็นลองเล่นคันสั้นๆนะคะ คันตัวนี้ที่เราใช้ก็คือจะเป็นคัน Special
อันนี้ใช้ตะกั่ว
จะเป็นคันตันนะคะ อันเนี้ยของค่าย Blackfox
เม็ดเดียวพอไหม
รอกที่ใช้คือตัวเนี้ย อันเนี้ยจะเป็นรอกทันเดอร์
เอ๊ะตะขอเรามัด
เบอร์ 500 เบอร์เล็กๆ น่ารัก เราจะมาลองดูว่ารอกตัวแค่เนี้ยกับปลาที่เราจะตกมันจะไหวไหม แล้วก็ส่วนเอ็นสายเอ็นที่เราใช้ตอนนี้ใช้อยู่ที่เบอร์ 2 เบอร์ 2นี่ประมาณ 10 ปอนด์นะคะ อันนี้จะเป็นสายเอ็นโอจีซังค่ะ
ซอมบี้
ซอมบี้ จากค่าย Blackfox เหมือนกัน
เอาอยู่อันแค่นี้
รับรองคอยดูผลงานได้เลย
ของนายยุ้ยอะไรครับ นี่
ของผมเป็นคัน Special แล้วก็รอก BH 200 ครับ อันนี้ เป็นรอกพลาสติกก็จริงนะครับ แต่เอามาลองดูปลาเขื่อนเป็นยังไง ว่าจะผ่านไหมเรามาลองดู เจ๋งๆเลยครับ
แล้วเบสทำอะไรครับ
นี่เราให้
ไม่บอกเดี๋ยวรู้ วันนี้เราจะเล่นของใหญ่แก้แค้น
ว้าวเบอร์อะไรเนี่ย
ดีไว้ก่อนได้ไหม
เบอร์ นึกมุกไม่ทัน
<laughs> นี่พามาเจอสาวๆ โปก้อย
ว่าไงคะ สลัดหมวกใส่ก่อน
นี่ เป็นไงฮะวันนี้
ร้อนค่ะ แต่รับรองเราต้องได้ปลาแน่นอนค่ะ มากับโปก้อย
นี่ เราอยู่ที่ไหน
เราอยู่กันที่เขื่อนภูมิพลนะคะ
เราเห็นสันเขื่อนเลยไหม
ใช่ ธรรมชาติสวยมากเลย
นี่ฮะอันนี้น้องของขวัญนะฮะ
ค่ะ วันนี้ไม่ได้มาเล่นๆนะคะบอกไว้ก่อน
<laughs> เห็นพูดงี้ทุกคลิป
ต้นคลิปก็พูดงี้แหละ
นี่น้องมิ้นนะฮะ
สวัสดีค่ะ
น้องมิ้นกำลัง
น้องมิ้นเป็นช่างภาพอยู่ค่ะ
นี่นะคะเมื่อกี้เราประกอบใส่เอ็นตอนนี้มัดตะขอใส่ทุ่นเรียบร้อยแล้ว ตะขอที่ใช้ก็คือตอนนี้จะเป็นตะขอชินุนะคะของค่าย Blackfox เบอร์2ทุ่นจะเป็นทุ่นไม้บันซ่า ทุ่นไม้บันซ่า ปลายนี้จะมองเห็นชัดเจนค่ะอันนี้ประกอบตกสปิวแต่ว่าตกลอยนะคะเดี๋ยวลองมาดูอีกทีนึงว่ามันจะเป็นยังไง ไปไหนอ่ะไปตกปลาไป
อะไร
วันนี้เราอยู่ที่ไหนกัน
อะไร
ที่ไหนกันตอนนี้
เขื่อนภูมิพล
ฮะ
ไม่นัดกันก่อน
เขื่อนภูมิพล
อร่อยไหมวันนี้น้องมิ้น
อร่อยจ้ะ
ดูกับข้าวคนเขื่อน
ว้าว
กินข้าวยัง
ก็กินอยู่
เอาข้าวสุกแล้วเหรอ
ยังไม่สุก
กับข้าวคนเขื่อน
กับหมดปุ๊บเดี๋ยว
ดู ยืนยังไม่ไปไหนเลยคนนี้ยืนยังไม่ไปไหนเลยยืนยังไม่ไปไหนเลยนู่นนาเบศผูกเปนอนแล้ว ทุกคนรู้สึกว่าจะหน้าแดงกันหมด
หลับก่อนได้เปรียบ
นี่ตากล้องของเรา
ไหนเนี่ยในห้องเหรอ
ไม่ไปดูก่อน
น้องน้ำ ทำไมนอนแล้วอ่ะ
อิ่มแล้วได้เวลาพักผ่อนแล้ว
บรรยากาศยามเย็นเขื่อนภูมิพลนะคะ มือปราบสองขวาด
อย่าเดี๋ยวเสกเดี๋ยวเสกเหยื่อเข้าท้อง นะครับตอนนี้เราแบ่งกันเป็น2ทีมนะครับคือทีมที่อยู่บนแพนะครับ กับทีมเหยื่อปลอมทีมนี้ก็จะมีน้องขวัญนะครับ มีน้องขวัญ น้องก้อยน้องมิ้นนะครับ ทีมนี้จะมี3คนแต่ก็ลองมาตีเหยื่อปลอมกัน ก็ ตอนนี้นะครับ น้องขวัญ แอบเดินกลับมาก่อนนะครับมาตีตรงนี้นะครับได้ตัวนะครับ
เราไม่แพ้เขาแล้วนะ เนี่ยเดี๋ยวเอาเรือมาขนเลย
เป็น กระสูบตัวน้อยๆเหยื่ออะไร popper 3D
popper จ้ะ
เหยื่อเป็นตัวนี้นะครับ
ริมนี้เองอ่ะ
แจ๋ว มาแล้วตัวแรก
ตัวต่อไปต้องมาแล้วล่ะ
หลุดบอกว่า ไม่แน่ใจว่ามันไม่สู้เลยอ่ะ หลุดว่ะ
นี่ในยามค่ำคืนนะครับ จากที่เราอาบน้ำกัน ระเบิดมาอีกแล้วครับ
แจ๋ว
กับเจ้าตัวน้อยของเขา
นี่ตัวเด็ดเลยตัวนี้ มีติดรถไม่ผิดหวังนะ
มาดู หัวเรือใหญ่
ครับ
เป็นไงบ้างครับคืนนี้พี่ตู่
ก็คืนนี้ก็ปลาสักวาดแข่งกันนับเบสอยู่ครับ ตัวละ200ครับ
โอ้ย
ไม่ทันไรเขากินเอา
โอ้ยงัดแล้วงัดแล้ว
คือทำไมเขากินเอากินเอา
200มือสั่นเลย
ปลาอยู่ตรงนี้จริงนี่ตั้งแต่เมื่อเย็นแล้ว ครับ
ดอกนี้โดนเฮ้ย
อุ้ย
อะไรขอบปากติดขึ้นมา
เกล็ดหลุดมาเลย
นี่ดอกนี้โดน เชื่อหมอ จากประสบการณ์79 ปี
นี่ฮะ คนจริง คราวนี้น้องน้ำทำอะไรครับ นี่ฮะ เงาเอวนะฮะเครื่องสำอางเยอะ
โอ้โหไม่ใช่เครื่องสำอางเตรียมหมวก
นี่ฮะอุปกรณ์สำคัญ
ใช่แล้วก็เหยื่อปลอม
วันนี้เราไปไหนกันครับ
เราจะไป เขื่อนภูมิพลตีกระสูบกันที่อ่าวหนึ่งหรืออ่าวสองนี่แหละ
สอง
สองพร้อมเดินทางเสร็จแล้ว
นี่โฟก้อย
ใส่รองเท้าอยู่เลยจ้ะ
รองเท้านักเรียนมาใส่ไหม
รองเท้าเสือ เขาจะไปเข้าค่ายกัน
นอนหลับดีไหมเมื่อคืน
หลับปลุย สบายมาก
น้องมิ้นกำลัง
เขียนคิ้วค่ะ
เข้ากันป่ะ
ต้องเขียนคิ้วค่ะ
นี่น้องของขวัญนะฮะนี่ อุปกรณ์เหยื่อปลอม อันนี้อะไรฮะ
คะอันนี้อุปกรณ์จะเหยื่อปลอมอยู่ทางนี้จ้ะนี่เป็นไง พกพาง่ายสะดวกสบาย มีสองช่องสองช่อง มีสองช่องด้วย
เนี่ยยุ้ยเตรียมอะไรครับ
เฮ้ยตะวุฒ ตะวุฒมาใหม่นะ
กูต้องตามมันอีก
นะทุกท่านวันนี้เจอกันในยุ้ย Blackfox อีกแล้วเช้านี้ที่เขื่อนภูมิพลนะครับเขื่อนของพ่อจังหวัดตาก มาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วมาเตรียมของเตรียมอะไรไม่ได้มีอะไรมากมายวันนี้เช้านี้เราจะไปตีเหยื่อปลอมกันที่ อ่าวสองนะครับ วันนี้ที่ผมจะเอาไปก็มีอยู่ไม่กี่ตัวหรอกตัวแรกเลยก็ popper นะครับ popper ของ Blackfox อันนี้เป็นเหยื่อ8 เซน น้ำหนักค่อนข้างที่จะดีอันนี้เรามาใช้ตีกระสูบกันนะครับเหยื่อผิวน้ำเนาะตัวเนี้ยโอ้โห action ดีมากป๊อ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 กเลยนะเนี่ย แจมอีกตัวนึงเหยื่อใต้น้ำที่ผมเลือกใช้ก็จะเป็นกระดี่ วันนี้เอา7 เซนมานะครับมี6 เซน7 เซนนะครับเอามาหมดนั่นแหละ ตัวนี้ ที่จะต้องเอาไปนะครับที่ปลากระสูบที่เขากัด ดุๆนะครับก็จะเป็นพวกกระดี่แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่แนะนำก็เป็น spoon นะครับก็เอามาเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้เอามานี่อีกตัวหนึ่งที่ต้องใช้เลยคือถ้าเราจะเอาชะโดนะครับตัวนี้กินดีมาก spinnerbait นะครับ ดูเจ๋งแจ๋ว ใบพัดนี่ สุดยอดเลย เดี๋ยวผลงานเป็นยังไงวันนี้ตามไปดูกันนะครับวันนี้ก็มากันหลายคนกับทีมงานเนาะ เช้านี้ที่เขื่อนภูมิพลเลยครับ ผลงานเป็นไงวันนี้ตามไปดูจะได้ปลาหรือเปล่า ไป
นี่ผลงานของเราเมื่อวานตอนเย็นที่มาตกปลานะคะได้ปลาสังขวาสเกือบอันนี้20 กว่าตัวค่ะ เยอะมาก เดี๋ยวเราจะไปตีเหยื่อปลอมกันที่อ่าวสองกันนะคะ เดี๋ยวจะเอาปลามาฝาก โอเค
ก่อนจะ ไปตีปลอมกองทัพต้องเดินด้วยท้องเช้านี้ ด้วยข้าวต้มหมูสามชั้น กับแหนมงัว งงเลย แต่รวมๆแล้วมีเสน่ห์ครับอร่อย แจมเดี๋ยวเติมพลังแล้วไปสร้างผลงานกันว่าจะได้อะไรโอเค
ผมก้อย <laughs> กำลังจะเข้าปากเลย กินเยอะๆนะ
จะได้รีบเปลี่ยน ไม่ได้ห่วงอะไร
รสชาติเป็นไง
อูมามิ
อูมามิ ของขวัญครึ่งถ้วยแล้วนะ <laughs> คาดว่าน่าจะมีต่อ
ตอนนี้เราก็เตรียมตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนั่งเรือไปเข้าไปตีเหยื่อปลอมข้างในเกาะนู้นนะคะ ผลลัพธ์จะเป็นยังไง เดี๋ยวติดตามกัน
โอเคครับเช้านี้เรามาเจอกันวันนี้เราพาน้องๆมา เข้ามา เดี๋ยวจะพาเดินให้ดู <laughs> เสร็จโจร นี่กำลังรับออเดอร์อยู่ กำลังรับออเดอร์อยู่ติ๊ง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  น้องมิ้นน้องมิ้นคนนี้น้องมิ้นน้องมิ้น ตื่นอย่างนี้เนี่ยน้องมิ้น <laughs> เดี๋ยวจะพาเดิน
ตอนนี้จะไปตกอะไรกัน
วันนี้เราจะไปตกปลา กระสูบกระชะโดกันนะเฮ้ย ไม่อยากคุยกัน จับของเรือ
อะไรอ่ะ5 บาท 5 มิล
วันนี้เราจะ พาน้องๆไปตีกระสูบ รอบนี้จะไปอ่าวสองไปอ่าวสองกันไปบ้านป้า ลองดูว่าเราจะเจอกระสูบกระชะโดไหม วันนี้เป็นวันอังคารก็ เรือเร็วก็จะไม่ค่อยมีมากนักเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันไปลุย
ตอนนี้เราอยู่บนเรือนะครับกำลังจะเดินทางไปอ่าวสอง เป็นเพื่อน เดี๋ยวผลงานเป็นไงตามไปดู
เดี๋ยวอนุนสันเขื่อนนะครับ อนุนสันเขื่อน
อันนี้สันขวาน
เชียบ
โอเคครับวันนี้เราพาน้องๆมา หมายอ่าวสองกันวันนี้ก็ลมนิ่งนะถ้าดูบรรยากาศก็ไปได้สวยเพราะเมื่อคืนฝนตกเนาะ ฝนตกกันก็วันนี้เป้าหมายก็คือกระโดกับ ข้าวสุกนะครับวันนี้ก็ผมก็เอาคัน มิซูโน่มานะครับรวม พอกยางด้ามลายพราง วันนี้น้องน้ำเอาอะไรมา เล่นอะไรครับ
นี้เป็นเหยื่อปลอม อันนี้เลยดูกัน
วันนี้จะเอากี่ตัวครับยุ้ย
อะ
กี่ตัวครับ
โลนึง
โลนึงเดินใช่
โลนึง12 ตัว
เดินใช่
ฮะ
เดินใช่
12 โล
เร็วเร็วเร็วเฮ้ยเดี๋ยว
นี่เราอยู่กันที่เขื่อนภูมิพลนะคะ เรามาลองตีกระสูบกันตอนเช้าๆ แต่ตอนนี้แดดก็เริ่มออกแล้ว เหยื่อที่เราใช้ตอนนี้แดดเริ่มออกตอนนี้ปลามันจะลงต่ำ เราจะใช้เป็นกระดี่ผีเสื้อสีเงิน กับตะขอ3ทาง2ตัวนะคะ คันที่ใช้นี้จะเป็นคันใจแอน จะเป็นรอกเบสคิงสไปเดอร์ ของค่าย Blackfox ของเรา เดี๋ยวเราลองมาดูกันอีกทีนะว่าวันนี้จะได้ตัวหรือเปล่า
นี่นะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงหมายของเราแล้วนะคะ ตรงนี้ลองเหวี่ยงไปแล้วนะคะ ไม้สองไม้ติดตอมั่งติดหินมั่งนะคะ ตอนนี้ใช้เป็นกระดี่นะคะ ตรงนี้ เราจะเล่นปลาลึกกันนี่ ตอนแรกใช้ป๊อปแล้วมันไม่โดนเลย ตอนนี้ลองเปลี่ยนมาใช้กระดี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนไปตรงนู้นแทน ไปหมายตรงนู้นแทนค่ะ ตรงนี้ตอเยอะไม่ไหวไปค่ะ
เดี๋ยวนะก็ ตัวแรกของผมนะครับมาแล้วนะครับ ก็กล้องมันร้อนนะครับเมื่อกี้เราไม่ได้เปิดไว้นะครับก็ นะครับเหยื่อที่ใช้ก็จะเป็น popper 8 เซนแบบมีพู่นะครับ แต่อันนี้ผมเปลี่ยนตะขอนะครับ ก็เป็นกระสอบไซส์ประมาณ3ตัวโลนะครับ รอกที่ใช้เป็น King Spider กับคัน Falcon นะครับ โอเคครับเดี๋ยวตามกันต่อน่าจะมีหลายตัวนะผมนี้
โอ้ก้อย
นี่นะคะเราใช้
วันนี้เป็นไงบ้าง
ยังไม่ได้สักตัวเลยค่ะ แต่มันต้องได้แน่นอน นี่เราใช้คันใจอันนะคะ 6 ฟุต แล้วก็รอกมาซูมินะคะ ZB เบอร์
แซดบี
2000 นี่นะคะ คันสวยงามมากนะคะ ไม่มีไม่ได้แล้วดูดิ้นสีเคลียร์
นี่โปรก้อยเหยื่ออะไรมา
เหยื่อ popper นะคะ 3D ใช่ไหม ใช่ นี่ popper 3D สีเขียวหลังเขียวนะคะ ปากแดง ตัวท้องนะคะ สีขาว สวยงามมาก มันต้องได้แน่นอน
ไป
ไป
ครับเฮ้ยนี่
สวยมินโดนแล้วมินโดนแล้ว
ถอยหลังถอยหลัง
เอาถอยหลังน้อง
ลากขึ้นถอยหลังลากขึ้นครับ นี่ลงตะขอลงตะขอจับสายเอ็นจับสายเอ็นเฉยๆนะห้ามจับตัวปลา ชูนี่
โดนป๊อป่
นี
โดนอะไรตัวป๊อปเหรอ
ใช่ไหมคะ
นี่ป๊อปนะครับ
ของมิ้นได้1 แต้ม
วิมได้1แต้มครับตัวนี้โอ้โห โอเคครับ
สวยคนละตัว
ใช้คันรุ่นอะไรครับ
ตอนนี้ใช้คันคาตาน่าค่ะ อันนี้6 ฟุตนะคะ กับรอก ZB เบอร์ 2000 ค่ะ
โอเคครับ
เย้
เป็นไงครับ เป็นไงบ้าง
เหนื่อย <laughs> ไม่เป็นไรเหนื่อย
ได้บ้างไหมครับ
ได้แล้วเอาไต่ให้ไต่ไปไว้ที่เรือแล้ว นู่นอยู่นู่นตัวนึง
นี่เรายุ้ยตีด้วยอะไรครับ
อ๋อกินป๊อปป๊อปแปดเสียน เปลี่ยนตะขอนิดหน่อยครับเปลี่ยนตะขอ3 ครั้งนิดหน่อย แจ่มเลย
เป็นไงบ้างครับ น้องมินครับ โอ้โห
นะคะ มีสองตัว
เฮ้ย น้องมินใช้อุปกรณ์อะไรครับวันนี้
วันนี้ใช้คาตาน่านะคะ กับลอกZB กับป๊อปนะ
ใช้อะไรตีป๊อป วันนี้กัดแบบป๊อปนะ
ใช่ สองแต้ม
ใช่
ป๊อกเอา ป๊อกป๊อกอ่ะ
กี่ตัวเนี่ยพวกเนี้ย
เดี๋ยวอวดหน่อย จะกินน้ำนะ
เอาสองตัวท้าย
ตัวแรกของน้ำไอเนี่ยที่มาเขื่อน
ว้าวปลาเยอะแยะเลย ปลาเยอะมาก
สุดยอดสุดยอด
เย็นสบาย โคตรมัน
ไปค่ะ วันนี้จบทริปนะคะ
ขอบคุณมากเลย
2 วัน 1 คืนนะคะ ได้ เราก็ได้ปลานะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูปลาใหญ่เยอะแยะเลยนะคะ ปลาได้ปลาชะโดปลากระสูบแล้วก็ปลาอะไรนะ
สังขวาส
สังขวาสได้เยอะมากปลาสังขวาสได้เยอะมากเพราะตกมาได้
ตอนนี้ก็จะกลับแล้วนะครับ ไม่ไหวเพลียแดด ผลงานเหรอ <laughs> ที่นี่ได้อยู่เยอะอยู่ครับก็ได้ป๊อกไป3กระสูบอีก3แล้วก็ ปลาอะไรนะ สังขวาสอีกในนี้ครับอีกเยอะอยู่ วันนี้ก็คิดว่าคุ้มละ ต้องกลับไปทำงานต่อดีกว่าไม่ไหว
ผลงานวันนี้ของเราครึ่งค่อนวันของเรานะคะ ไม่แห้วนะจ๊ะวันนี้ได้ตัวโอ้โหถือว่าคุ้มอยู่นะคะ ไปครึ่งวันเดินรอบอ่างเลยนะคะ ได้ผลงานขนาดนี้ถือว่าคุ้มสนุกมากค่ะวันนี้
อ้าว
และวันนี้นะคะก็จบทริปของมิ้นแล้วนะสำหรับทริป2 วัน 1 คืนนะคะ สุดๆมากๆเลยนะ แล้วเราก็ได้ปลากันเต็มเลย ตอนนี้เราเอาแช่ไว้ในกระติกนะ
ทริป2 วัน 1 คืน โอเคกลับบ้านบ๊ายบาย